กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลเอก เลิศรัตน์ รัตนวานิชสมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาตแสดงความเห็น ต่อญัตติ ที่ เรากำลังพิจารณากันอยู่ครับ ก็ก่อนอื่นก็อยากจะเรียนว่าการได้มาซึ่งสวในครั้งนี้เนี่ย ถามว่ามีปัญหามากมายไหม ถ้าบอกว่าไม่มีก็เท่ากับโกหกตัวเองนะครับ เพราะเฉพาะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็600กว่าเรื่องแล้วตอนนี้ก็คงเป็นพันเรื่องไปแล้ว แล้วทุกศาลก็กำลัง ปวดศีรษะกับการรับเรื่องร้องเรียนจากผู้สมัคร ในระดับต่างๆ แต่ผมมองปัญหานี้ ผมมองที่ตัวแม่บทคือมองที่รัฐธรรมนูญ ปี 60 ที่กำหนดวิธีการได้มาซึ่งสวไว้ มีหลายคนบอกเป็นระบบการได้มาที่สลับซับซ้อนที่สุดในโลก มีหลายคนบอกว่า มันยากมากนี่ขนาดสมัครแค่ 46,000 กว่าคน คนอีกเยอะแยะอยากจะสมัครแต่อ่านดูแล้วไม่เข้าใจก็เลยไม่สมัคร แต่พอ มีการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญขึ้น มาผ่านที่สนช.สนช.กับ คิดเช่นเดียวกันบอกโอ้โหมันยากเหลือเกิน ขอแก้เถอะ ก็แก้ลดลงเหลือ10กลุ่มอาชีพ แล้วก็แบ่งเป็น2สาย สายสมัครด้วยตัวเองกับสายที่สมัครโดยมีองค์กรรับรอง ผมเป็นหนึ่งคนที่สมัครโดยองค์กรรับรอง มาถึงระดับประเทศมีแค่17คนเอง นะแล้วเอาไว้10คน ก็ ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีการพูดกันเรื่องหัวเรื่องจัดตั้งอะไร ที่จริงก็มีอยู่แล้ว ถึงแม้จะเลือกกันเองโดยไม่มีไขว้ใน3ระดับเมื่อปี 62แต่ถ้าไม่มีเพื่อนมาลงคะแนนให้ท่านท่านก็ไม่ได้นะครับ มันก็เป็นระบบที่ผมคิดว่าพื้นฐานของรัฐธรรมนูญปี 60 ในมาตรา 107 วรรค 2 เนี่ย ที่เปิดช่องว่าให้เลือกกันเองก็ได้ ไม่ต้อง ให้เลือกไขว้ด้วยได้ ก็จึงทำให้เกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาในการที่จะ กำหนดวิธีการในการเลือก ที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นทุกวันนี้อย่างที่เพื่อนสมาชิก10 กว่าท่านได้พูดไปแล้วผมก็เห็นด้วยนะครับ ว่ามีการจัดตั้งมีการทำบล็อกโหวตต่างๆ ซึ่งก็เป็นบทเรียนที่กกต.จะต้องนำไปพิจารณาในการดำเนินการ ถ้ารัฐธรรมนูญยังไม่ถูกแก้ ต้องคุมเข้มเหมือนกับคุมสอบเข้ามหาลัยเลยนะ ห้ามนำโผเข้าไปห้ามนำ ทำเครื่องหมายไว้ที่เข็มขัดที่กระเป๋าต่างๆเพราะถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้การ ทำบล็อกเวิร์กคงทำไม่ได้ แต่ก็เป็นบทเรียนนะครับที่ดี ในกรณีเรื่องของ ที่มีหลายท่านอภิปรายว่าสอยได้ไหมนะครับถ้ารับรองไปแล้ว วันนี้กกต.ก็เพิ่งประชุม นะประชุมเสร็จเมื่อบ่ายนี้เอง แล้วก็มีมติว่ายังไม่ประกาศ ก็แสดงว่ากกต.ก็ยังพยายามพิจารณาถึงข้อร้องเรียนต่างๆแล้วเมื่อประกาศผลแล้วก็คงจะต้องตอบสังคมได้ว่า ข้อร้องเรียนน่ะ มันมีมูลขนาดไหนมีเป็นเรื่องเป็นราวขนาดไหนที่เขาจะนำไปพิจารณาต่อไป แต่ถ้าไปดูในมาตรา 63 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสว ในมาตรา 63 นะฮะเขาจะเขียนไว้ว่า ถ้ามีการประกาศตามมาตรา 42 ก็คือประกาศตัวจริง 10 ตัวสำรอง 5 ในแต่ละกลุ่มอาชีพเป็น 200 บวก 100 ถ้าคณะกรรมการก็คือกกต.พบว่า มีผู้ใดที่มีคุณสมบัติไม่ครบตามมาตรา 13 หรือไม่เป็นไปตามลักษณะต้องห้ามในมาตรา 14 ให้คณะกรรมการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้โดยมิชักช้า คือแปลว่าใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ย กกต.ยังไปตรวจได้ว่าคุณขาดการลงคะแนนเลือกนายกอบจ.หรือเปล่าภายใน 2 ปีเพราะต้องมี 2 ปีไปแล้ว ถ้าไม่เป็นเรื่องท้องถิ่นก็จะไม่มีสิทธิ์สมัครเป็นสวได้ หรือคุณมีคุณสมบัติอื่นๆติดคุกติดตารางมายังไม่ถึง 10 ปีอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ มันตรงนี้เนี่ยก็ขอเรียนให้พวกเราทราบว่า ประเด็นเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามนั้น สามารถตามไป ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ตลอดเวลา ในระหว่าง 5 ปีที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่ตราบใดที่ มีการค้นพบ มาถึงว่า ควรจะตั้งกรรมาธิการหรือไม่ ที่จริงผม คิดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนลงมาเข้าห้องประชุมแล้ว ไม่ได้ ถูก โน้มน้าวโดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในห้องนี้นะครับ ผมคิดว่าเนี่ยเรามาอยู่ที่โค้งสุดท้ายแล้ว เรามาถึงเวลาที่เราจะต้องทำในเรื่องที่สำคัญสำคัญ เพื่อรอการประกาศรับรองผลของสวชุดใหม่ อีกทั้งจากที่สดับตรับฟังเสียงจากข้างนอก ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยที่เราจะมา ทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของกกต.ถึงแม้เราบอกว่าเราตั้งกรรมาธิการเพื่อศึกษาเป็นบทเรียน แต่ทาง ฝ่ายหนึ่งก็คิดว่าเรากำลังจะตรวจสอบแล้วก็กดดันกกต.นะฮะ ก็อีกประเด็นหนึ่งคือว่า แม้แต่เสียงภายในของเราเองนะฮะไม่ว่าจะในไลน์หรือในห้องนี้ ก็มีสองกระแส ผมเองคิดตั้งแต่ต้นแล้วว่า เราควรจะศึกษาผมจะเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญ ในเรื่องการได้มาซึ่งสวทุกครั้งที่ผมอภิปรายทุกครั้งที่มีการเสนอเรื่องนี้เข้ามาในที่ประชุมแห่งนี้เพราะผมไม่เห็นด้วยผมเป็นผู้คนหนึ่งที่สมัคร เป็นกลุ่ม50ที่เข้ามาในสภาแห่งนี้ ด้วยวิธีการ คัดเลือกกันเองระดับอำเภอจังหวัดและประเทศ ตอนนั้นไม่ได้มีโหวตไขว้ แต่ก็เห็นจุดอ่อนแล้วแล้วก็เห็นว่ามันเป็นวิธีการที่มันคงจะ ทำให้เกิดการดำเนินการที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรมได้ มันจึงเห็นว่า ถ้าเราทำอะไรตอนนี้เนี่ยมันอาจจะ มีความไม่เหมาะสมนะครับมีความไม่เหมาะสม ผมจึงขอเสนออย่างนี้นะครับอยากจะเสนอว่า กรรมาธิการที่ได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยอย่างกรณีกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน อาจจะตั้งคณะทำงานหรือกรรมาธิการขึ้นมาจะเชิญใครเข้ามาก็ได้ผมก็ทำบ่อยๆผมเป็นประธานกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น มีเรื่องเข้ามาผมก็ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาหรือไม่ก็มอบให้อนุใดอนุหนึ่งไปศึกษา แนวเดียวกับที่ต้องการจะตั้งกรรมาธิการเลย ถ้าทันก็มาเสนอต่อท่านประธานวุฒิสภา เมื่อประชุมก็นำมาเสนอที่นี่ก็สามารถส่งเรื่องไปที่ครม.หรือที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ก็เช่นเดียวกันนะถ้าตั้งกรรมาธิการขึ้นมา โอกาสจะเสร็จมันแทบไม่มี ผมเชื่อว่าไม่เกิน7 วัน 14 วันเนี่ย เขาก็ต้องประกาศ เขาจะเก็บไว้นานกว่านี้ไม่ได้เพราะคนที่อยากจะมานั่งตรงนี้เขาก็คงรอไม่ไหวเหมือนกันนะฮะทั้ง200ท่านนะ ก็คิดว่าอยากจะเสนอให้เป็นการดำเนินการ ของกรรมาธิการ คณะที่ต้องการจะศึกษา เหมือนกับที่เราดำเนินการกันมาตลอด5 ปีนี้ แล้วเมื่อเสร็จแล้วก็ส่งไปที่ท่านประธานวุฒิสภา ถ้าสภายังเปิดอยู่ก็นำมาคุยกันในที่ประชุมนี้ก็สามารถส่งออกไปได้ อันนี้ก็จะไม่ทำให้เกิดปัญหาที่ว่าเราไปก้าวก่ายหรือเราไปกดดันหรือเราไป ทำให้กระบวนการในการจะได้มาซึ่งสวเนี่ย มันอาจจะ ไม่เป็นไปอย่างที่สมควรจะเป็น ครับก็ขอกราบเรียนข้อเสนอไว้อย่างนี้ครับกราบขอบพระคุณครับ